เหตุผลที่เราชอบใครสักคนหนึ่งอาจจะมาจากกลิ่นของเขาก็ได้ค่ะ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ Nice to Meet Me เล่มนี้ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะเขาได้บอกไว้ว่าจริงๆแล้วค่ะ บางทีเราเห็นคนที่หน้าตาดีดูสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลย แต่เรากลับไม่ได้รู้สึกชอบเขาหรือว่าไม่ได้มีแรงดึงดูดสำหรับเรา เป็นเพราะว่าทั้งเราและเขาอะค่ะ อาจจะมียีนภูมิคุ้มกันที่เหมือนกันทำให้เขาเองก็ไม่ได้ดึงดูดเรา และตัวเราเองก็ไม่ได้เป็นที่ดึงดูดสำหรับเขา แต่เราอะค่ะจะดึงดูดหรือว่าจะรู้สึกชอบกับคนที่มียีนภูมิคุ้มกันที่แตกต่างจากเราค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วค่ะ ในร่างกายของเราค่ะ จะมีสารเคมีที่สามารถที่จะรับรู้ว่า กลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ถูกใจเรา เนื่องจากเขาอาจจะมีภูมิคุ้มกัน หรือมียีนที่แตกต่างจากเรา เพราะการที่คนสองคนที่มีภูมิคุ้มกันต่างกันนะคะ เกิด บุตรที่มีความสมบูรณ์ แล้วก็มีความพร้อมที่จะต่อสู้กับโรคภัยที่เกิดขึ้นในโลกนี้ คือง่ายๆก็คือวิวัฒนาการของเราเพื่อจะสร้างมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุด และดำรงเผ่าพันธุ์ได้นานที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นบางครั้ง เราอาจจะดีพอนะคะ แต่กลิ่นของเราอาจจะไม่ได้ตรงใจเขาก็ได้ค่ะ